วันนี้ก็มาทำบัตรประชาชนสวัสดีครับเพื่อนๆก็บัตรประชาชนหมดอายุฮะนี่ก็คือหน้าที่ว่าการอำเภอพิชัย ตอนนี้ผมก็กำลังมารอเอ้ยไม่ใช่ กำลังมา เดินพักผ่อน หลังจาก ถูกกักตัวอยู่ในห้องแอร์ <laughs> ห้องแอร์เย็นๆแล้วแอร์ก็ไม่เย็นเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินอยู่ใน สวนสาธารณะครับ ก็มีสถานที่ออกกำลังกายครับแล้วก็มีสถานที่ไว้วิ่งจ็อกกิ้งครับ ไว้ผ่อนคลายได้ แล้วก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟพิชัยครับ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งครับ ดูดน้ำ ดูดน้ำไปด้วยครับแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยฮะ นักท่องเที่ยวเรายิ้มแป้นเลยฮะ ไหนนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว <laughs> แลบลิ้นด้วยแล้วนักท่องเที่ยว <laughs> เดี๋ยวก็จะเป็นสภาพ ในที่ผมเดินมาครับผม บัตรประชาชนหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดบางทีบางเอ่อมันเป็นวันหยุดพอดีก็เลย รอยาวมันจะถึงวันนี้ซึ่งวันนี้ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่สามสิงหาครับ มาร่มรื่นดีครับ ก็จะมีสะพาน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามซึ่ง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสถานีรถไฟ พิชัยครับ ก็วันนี้ก็ขอ ถ่ายทอดบรรยากาศเล็กๆมันก็จะมีอีกสะพานหนึ่งครับ ฮะ บรรยากาศดีเหมือนกันนี่นา อำเภอเรานะนี่นะ อย่าดูที่พื้นครับ พื้นมีเป็นรอยโหว่ฮะ ไม่รู้ตัวอะไรอ่า มากิน <laughs> กินไม้โหว่ไว้ฮะกินเหล็กโหว่ไว้ฮะ ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็ขอทิ้งภาพไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ